ลองนึกภาพตามนะครับนักเรียนต่างจังหวัด เรียนทำสบู่สมุนไพร หรืออาจจะทำผ้าบาติกก็ได้ แล้วก็สามารถเอาไปขายออนไลน์ได้จริง ๆ เลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องอาชีพในท้องถิ่นได้ไหมครับ
เป็นภาพที่น่าสนใจมากค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงการหนึ่งในจันทบุรีที่พยายามทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ ชื่อโครงการคลังความรู้สู่อาชีพที่ยั่งยืนด้วยระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะ
ครับ คลังความรู้สู่อาชีพ ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์ม ข้อมูลนี้คือมาจากตัวโครงการโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากรายละเอียดของโครงการนี้เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าแพลตฟอร์มนี้มันทำงานยังไง ใครได้ประโยชน์แล้วมันพิเศษยังไงนะคะ
ครับ งั้นเริ่มที่แนวคิดหลักเลย มันคืออะไรครับ แพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ย
คือหัวใจหลักเลยนะคะ มันเป็นการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่เป็นมากกว่าแค่ห้องเรียน คือมันเป็นระบบนิเวศที่รวมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ เข้ากับการขายของที่ทำได้จริง ๆ ไว้ในที่เดียวเลยค่ะ
รวมเรียนกับขายในที่เดียว อันนี้น่าสนใจมากครับ ปกติเราจะเห็นแค่สอน สอนเสร็จก็จบกันไป แต่นี่คือรวมขายด้วย จุดเด่นจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับ
จุดเด่นสำคัญเลยค่ะ คือมันแก้ปัญหาคลาสสิกเลยที่ว่าเรียนทำเป็นแล้วแต่จะไปขายที่ไหนล่ะ แพลตฟอร์มนี้เขาฝังระบบตลาดเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อ คือเรียนเสร็จมีของปุ๊บก็มีที่ขายปั๊บ
ใช่เลยค่ะ ผู้เรียนเนี่ยไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาเลือกเรียนทักษะที่สนใจได้ฟรีเลย มีทั้งวิดีโอคำอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน มีไฟล์ให้ดาวน์โหลด มีกิจกรรมให้ลองฝึกทำที่บ้านด้วยค่ะ
หมายความว่าพอเรียนทำสบู่เสร็จ ลองทำเองแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ขายบนแพลตฟอร์มนั้นได้ทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ กระบวนการก็คือเรียนรู้ สร้างผลิตภัณฑ์ออกมา แล้วก็ถ่ายรูปใส่รายละเอียดราคา แล้วนำเข้าระบบขายบนแพลตฟอร์มได้เลย
มีระบบช่วยจัดการด้วยไหมครับ พวกออเดอร์สรุปยอดอะไรพวกนี้
มีค่ะ ระบบจะช่วยจัดการเรื่องรับออเดอร์ผ่านฟอร์ม แล้วก็สรุปยอดขายให้ด้วย ซึ่งอันนี้แบบว่าช่วยลดความซับซ้อนให้มือใหม่ได้เยอะเลยค่ะ
โห อย่างนี้ก็ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย มันน่าจะสร้างแรงจูงใจได้ดีมากเลย เพราะเห็นเป้าหมายชัดเจนว่าเรียนแล้วขายได้จริง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่เขาเน้นเลย
แล้วกลุ่มเป้าหมายหลักๆล่ะครับ ใครบ้างที่เข้ามาใช้ได้
ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ หลักๆ ก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มีนักเรียนกศน นักศึกษาวิทยาลัยอาชีพ แล้วก็รวมถึงเยาวชนทั่วไปในชุมชนจันทบุรีเลยค่ะ
ใช้ฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับเยาวชนในจันทบุรีใช้งานได้ฟรีค่ะ
การเปิดกว้างให้กลุ่มหลากหลายขนาดนี้ ทั้งเด็กในระบบนอกระบบเยาวชนทั่วไป มันมีความท้าทายไหมครับ ในการออกแบบเนื้อหาหรือการดูแลให้เหมาะกับทุกคน
แน่นอนค่ะ ก็มีความท้าทายอยู่แล้ว แต่ว่าเป้าหมายใหญ่ของเขาคือการสร้างโอกาสให้มันทั่วถึงที่สุด แล้วก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองว่าอาชีพที่ยั่งยืนเนี่ยไม่จำเป็นต้องย้ายเข้าเมืองเสมอไปนะ
อืม จริงด้วยครับ ทักษะเล็กๆ ในท้องถิ่นก็สร้างรายได้ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ อยากให้เห็นว่าเทคโนโลยีการศึกษาหรือ EdTech เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้จริง ใช้ได้จริงในชีวิตไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูที่อยู่ไกลตัวค่ะ
นอกจากเรื่องสร้างรายได้สร้างโอกาสแล้ว โครงการเขาคาดหวังผลกระทบอะไรอีกบ้างครับ
ก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่น ๆ ได้นำไปปรับใช้นะคะ ถ้ามันประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือความยั่งยืนค่ะ
ความยั่งยืนหมายถึงยังไงครับ
คือเขามีแผนว่าพอมันหมดช่วงทุนสนับสนุนเริ่มแรกไปแล้วเนี่ย ตัวโรงเรียนกับชุมชนจะเข้ามาเป็นเจ้าของระบบร่วมกันค่ะ เพื่อให้มันเดินต่อไปได้เอง ไม่ใช่ว่าหมดงบแล้วก็หายไป
อ๋อ ประเด็นเรื่องการส่งต่อให้ชุมชนเป็นเจ้าของนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันจะได้ไม่ล้มหายไป เขามีกลไกเตรียมความพร้อมให้ชุมชนยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
เท่าที่ทราบคือโครงการมีการทำงานร่วมกับโรงเรียนผู้นำชุมชนตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพื่อสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน แล้วก็มีการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการแพลตฟอร์มในระยะยาวให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นหัวใจเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นสรุปได้ว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ หรือสอนอาชีพ แต่เป็นการสร้างเหมือนกับถนน เส้นทางดิจิทัลที่เชื่อมการเรียนรู้กับการสร้างรายได้จริง ๆ เข้าด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ช่วยให้คนรุ่นใหม่ในท้องถิ่นได้เห็นโอกาส แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือความพยายามสร้างเครื่องมือที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการศึกษา แล้วก็เรื่องการประกอบอาชีพ ในบริบทของท้องถิ่นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล ทีนี้ก่อนจะจบกันไปเนี่ยคำถามที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ก็คือว่าการที่เราเอาทักษะที่มันสร้างรายได้ได้จริง ๆ เนี่ย มาผสานกับการศึกษาโดยตรงแบบนี้เลย มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนคุณค่าของการฝึกอาชีพ โดยเฉพาะในชุมชนที่อาจจะอยู่ห่างไกลออกไปได้ยังไงบ้างครับ
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วมันจะมีทักษะด้านอื่น ๆ อีกไหม ที่เราจะเอาโมเดลแบบเรียนสร้างขายแบบนี้ ไปปรับใช้เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้คนในพื้นที่ได้อีก